62ครับ 62
นกฟีนิกซ์นะคะ หมายถึงนกนางพญา
โอ้เปิดมาอลังการเสียงตบมือสำหรับสีแดงครับ ให้กำลังใจ
มาโรงเรียน เราเรียนรู้เรียนปฏิบัติอย่างวัฒนา ใช้วิชาคุณธรรมนำการเรียน ม่วงเขียวสีโรงเรียนภาคเพียรจิต เราร่วมคิดร่วมกิจกรรมนำเขียนอ่าน มุ่งมั่นพัฒนาตนคนสร้างงาน ร่วมกันสร้างความเจริญเพลิดเพลินใจ เรารู้รักสามัคคีมีน้ำจิต เราเป็นศิษย์ผู้มีครูรู้คุณท่าน และสืบสานคุณภาพตามเขียนงานบูรณาการวัฒนธรรมนำชุมชน อีกทั้งภูมิปัญญาพาเกิดผล ผู้เรียนคนไฟรออยู่เสมอ เป็นผู้นำทำความดีที่เลิศเลอ สุขเสมอพัฒนา 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7เชียร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7เชียร์ เบสิก 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8 7 2 3 4 5 6 7 8 8 2 3 4 5 6 7เชียร์ ลำดับต่อไปขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่ง 3 4 ได้ยินเสียงว่าดังแผ่วมาแต่ไกลๆส่งเชิญไทยว่าในสบายมันเสียงบรรเลงฟังเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานความใจ และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องลำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เลิศเพลินไทยฟังใจประสานเสียงกัน ดอกไม้ในวันโอเก็บนครมนตา โอในยามนี้เพลินนักหนาแสงทองเลือสองนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลมีหกบินพกมาแต่นอนเป่าเชิญชิดชอนเลี้ยงชมบัวบานเสียงบรรเลงฟังเพลงประสาน รับความทางวา 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7เชียร์ ลงสนาม 3 4สีแดง สู้ เก่งกล้า รักกว่าใคร สีแดง ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีแดงสู้ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์เอาชิงเอาชัยไม่มีใครหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนพ้องสีแดงจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใคร 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7เชียร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7เชียร์ 3 4 แมงวัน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 แมงเว แมงเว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 อีหัว อีหัวอีหัวอีหัว อีหัวอีหัวอีหัวรถด่วน รถด่วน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 สะเปอ สะเปอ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 แมงวัน แมงวันแมงวันมาตอม แมงวีแมงวีมาตอม ตอมตรงไหนไม่ตอมตรงไหนไม่ตอมมาตอม อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน อา บ้านมันสั่นสั่นเพราะอะไร อา เสียงไก่ขันแล้วมันตอนตีสี่ อา บ้านหลังนี้ทำไมถึงสั่น อา อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน อา บ้านมันสั่นสั่นเพราะอะไร
กระโปรงนี่สวยซะเหลือเกินลูกเดี๋ยวเสร็จให้คุณครูณัฐพรไปทำผักสลัดนะลูกเด้อกระโปรงนี่
พวกเราคณะ 4N ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ